นะ two way เราต่อวงจรทางเดียวต้องเป็นสวิตช์ทางเดียวถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นครับเขาผิดแล้วหนึ่งอย่างในการเลือกสังเกตอย่างไรคือขีดสีดำ นะครับ ออก เรามาดูก่อนทีนี้มันมีอะไรผิดพลาดอีก ผิดพลาดอีกตรงที่ว่าการปอกสายของเขา นะครับปอกยาวตรงนี้แค่เซนเดียวพอแต่ดูเขาปอกสิ่งที่เขาปอกมาครับ ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ถ้ายาวเกินไปนะครับมันก็จะไปค้ำตัวของสวิตช์ทีนี้สวิตช์นะครับนะที่เราใช้อยู่แบบเนี้ยมันเป็น2ทางก็แผ่นนี้ก็จะหลุดด้วยทีนี้คุณจะไขเข้าไปมันจะไม่ตรงรูแล้วเพราะแผ่นไม่ขยับได้ ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้สวิตช์ก็จะเสีย นะครับไม่ใช่มาไขอย่างเดียวโอเคไหมและแม้กระทั่งเวลาที่คุณแหย่รู นะครับถ้ามันไขดึงอยู่เนี่ยมันจะมีรูอยู่ด้านหลังถ้าคุณแหย่ไปคุณไขเท่าไหร่มันก็ ไม่แน่นให้หรอกใช่ไหมครับเพราะมันแน่นอยู่แล้ว คุณไปแหย่รูผิด นะครับเป็นรูตูด โอเคป่ะ นะฮะคุณจะเป็นทางเดียวหรือ2ทางนะครับก็แล้วแต่ นะ ก็ตั้งสวิตช์นะครับตั้งมัลติมิเตอร์ไป นะครับก็คลิกสวิตช์ ทีนี้ ไฟเข้านะครับขั้วศูนย์เราแตะไว้ นะครับ แย่เลยก็ได้ แสดงว่าขั้วนี้ใช้ได้ มาจิ้มคู่นี้ต้องติดนะครับติด กดอีกที ต้องดับแสดงว่าตัวสวิตช์ตัวนี้ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้
ไม่เสียนี่คือวิธีการตรวจเช็คสวิตช์ง่ายๆนะครับผ่านไปตั้งใจสวิตช์เสียได้นะครับมดเข้าไปต่างๆนะครับ ต่อไป ดูครับวิธีการปอกสายของเขา เห็นไหม นะปอกสายในบล็อกต่างๆไว้นัดดูวิธีการพันเทปพันสายของมัน นะใช้ไม่ได้ครับ ก็ดูพันทำไม ข้างในของไวนัทเบอร์เล็กสุดจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็สีเหลือง สีเทาสีแดงนะครับจะมีไล่ไซส์ไป วิธีการต่อสายนะครับ เราเรียนไปแล้วถูกต้องไหมต่อแบบหางเปียหรือ pigtail joint แบบนี้ นะครับเราใช้แบบนี้ แบบนี้รับแรงดึงไหมไม่รับแรงดึงดึงหลุดเลยถูกต้องหรือไม่ เราอาจจะปอกตีเกลียวยาวขนาดไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายก็ตัดใช้อยู่แค่ประมาณ1เซนถ้าเราจะพันเทปพันสายนะไอ้พันสายไวนัทพอเราดูใส่ไวนัทเข้าไปปุ๊บไขเข้าไป ถ้ามันเห็นทองแดงอันตรายไหมครับ อันตราย นะครับดึงไม่หลุดหรอกแต่บางทีมันสามารถที่จะคลายหลุดได้เราก็ต้องเอาเทปพันสายหรือท่อหดใส่เข้าไปแล้วเวลาพันเทปพัน สายนะครับนะ
ต้องเอาไปแช็ค
ใช่ครับ
มึงจะพูดทำไมไปแช็คกูอยู่บ้าน
อยู่ใช่ไหม อ่ะนะครับ
ถ้ามีไปแช็คมึงอย่าหล่นนะอาจารย์นุ๊กตุ้มเลยมึงหล่นนะมึง
อ่ะก็บอกให้มันยาวนิดหนึ่งนะครับแล้วฉีก เราก็พัน นะครับบางคนก็ถนัดจากข้างล่างขึ้นบนแล้วแต่นะครับ นะจริงๆแล้วมันนะครับก็เลือก พัน ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราถนัดถึงบอกแล้วของนี้มันบอกไม่ได้อุ้ย ทำไมเทปเก๊มาเนี่ย นะครับ เทปมันสายเก๊มาครับเนี่ยนะแล้วก็พันนะครับ พยายามช่วยดึงช่วยหน่อยให้มันยืดตัวนะครับ เทปใสคือฉนวนชนิดหนึ่งนะครับแต่มันเรียกว่ามันไม่ทน แรงดันมากๆทนกระแสมากมันก็จะละลายหรือมีคลายตัวได้แล้วเราก็เอาไวนัสเนี่ยครับที่ทนแรงดันได้สูงไง มันใช้กับพวกสามเฟสได้ ไปใส่แทนนี่คือวิธีการต่อนะครับโอเคไหม สายสีฟ้าสายสีเหลืองของอะไรครับ ของระบบ neutral เนาะเป็นสายของ neutral นะครับทีนี้ มันจะต่ออยู่ในนี้ ในบล็อกทั้งนั้นเลย เราก็ตัดมันออกถ้าเราไม่ใช้
เอาสวย
เดี๋ยวเราไปตัดมันออกนะโอเคนะถ้าเรามีในไวรัสกี่ตัว สามตัวทุกคนต้องมีไวรัส3ตัวสายจะเป็นไวรัส
ไวรัสที่อะไร มึงเรียน
อันนี้คือบล็อกหรือกล่องต่อสายนะครับเป็นบล็อกลอยเราเรียกว่า2x4มันจะมีแบบ 4x4 นะครับต่อไปมาดูนี้นะครับหน้ากาก วิธีการแงะนะครับจับ วางให้ดี เฮ้ย
แงะซ้าย แงะขวา
ก็จะหลุดนี่คือสวิตช์ทางเดียวที่เราเห็นเห็นไหมครับ ฝาเขาจะบอกกันเลยว่า up มีใครแปลภาษาอังกฤษ up แล้วทิ่มลงมั้งไม่มีครับมันต้องขึ้นบนเนาะแล้วก็จะมีแง่งอยู่สองแง่ง นี่รูปช้างอยู่ล่างถ้าอย่างนี้ช้างง่วงกลับหัว นะมันจะมีร่องของมันอยู่มันจะบังคับมันเลยใส่สวิตช์ นะยกหัวขึ้น ทิ่มไป ใส่ได้กี่ตัว3ตัวด้วยกันใส่เต้ารับก็ได้หน้ากากแบบนี้ครับนะอย่างนี้เขาเรียกหน้ากาก1ช่องมีรูเดียวมันก็มีแบบ2ช่องแล้วก็3ช่อง นะ1ช่องใส่ตรงกลางแล้วกดลงไปแค่นี้ล็อกแล้วเห็นไหมครับ นะเวลาจะเอาออกสามารถที่จะแงะไม่มีที่แงะ มีด้านเดียวคุณก็เอามือประคองไว้กลัวมันหลุดจากมือนะครับแย่เข้าไป เนี่ยครับปากแบน นะจับปุ๊บ มันไม่หลุดจากมือหรอกเพราะคุณประคองไว้ นะ ตามไป บล็อกลอยมีหลายยี่ห้อนะครับยี่ห้อที่ใช้บ่อยๆผมใช้ นาโน นะครับมันจะมีปุ่ม บางที ปุ่มพวกนี้ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน ค้ำฝาให้ลอยขึ้น เราจะต้องตัดปุ่มถ้าเราเจอในกรณีแบบนั้นแต่เฮ้ยมีอะไรอะ แต่ถ้าเราเจอแบบนั้น นะครับ มันต้องตัดแต่อย่างนี้มันล็อกพอดีเห็นไหมมันจะขยับไม่ได้ล็อกอยู่ เราก็ถือว่าใช้ได้ไม่ต้องไปตัดมันออก มันมีรูน็อตให้จับยึด นะเพิ่มได้ความแน่น2ตัวใส่เข้าไป บล็อกรอย มันจะมีรอยปั๊ม เห็นไหมครับถ้าคุณดูกันจะเห็นรอยปั๊ม ตรงนี้มันบางส่วนมากเขาจะออกด้านข้างด้านบนด้านล่างตรงนี้เขาก็ไม่เคยออกกันหรอกเพราะมันแข็งแต่ถามออกได้ไหมได้ เราก็สามารถบากได้วิธีการนะครับนะอย่างตรงเนี้ย ถ้าคุณจะบากบล็อกใช้เลื่อยก็ได้นะแต่มันบางแล้วนะครับ นะครับ กรีด เราจะกรีดขนาดไหนเราก็ดูที่จำนวนของสายไฟของเรา นะครับมันจะต้องเป็นไงพอดีไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปไม่ลึกเกินไปอยู่ที่ขนาดของสายไฟจะรวม1เส้น2เส้นนั่นแล้วแต่ที่เราจะทำการบากนะครับหรือเว้าให้มัน ไม่ได้ก็เอาคัตเตอร์แต่งเพราะมันบางกรีดง่ายไม่ต้องใช้เลื่อยเหล็กเมื่อก่อนต้องใช้เลื่อยนะครับ ถ้าใครตรงนี้คัตเตอร์กรีดไม่เข้าต้องใช้เลื่อยนะโอเคไหมหรือบางทีถ้าไม่ก็ เอาครีมสางแก้ว นะตัด นะครับตัด ครีมตัดนะครับแล้วกรีดหลังเพื่อที่อะไรครับให้มีรอย นะแล้วก็ทำการอะไร หักนะครับ แค่นั้นเองว่าวงจรแบบเนี้ยเป็นวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ แต่ผมจะให้วาดวงจรนี้เป็นไง เข้าไปแทนวงจรหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับเนี่ยที่ผมวาดบนกระดานเห็นไหมครับเห็นไหมไฟสวิตช์ออกเข้าหลอดเป็นหลอดสั้น แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นตัวของนะครับ อุปกรณ์ตามความหมายเลยกี่ใบแล้ว 3ใบ เขียนเลขที่ห้องให้เรียบร้อยนะครับ ดูกันได้พร้อมกันนะ
ตัดสายไปไหนอ่ะ
ว่า อ้าว ครับได้ เฮ้ยฉีกไม่ออกทำไง สอนเพื่อนเดี๋ยวฉีกไม่ออกไง ทำไง